ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย อันดับต่อนนี้ไป ก็จะขอนำ เรื่องราวของชาดก ที่มีมาในพระไตรปิฎก สำหรับชาดกนี้เรียกกันว่าทศชาติ ทศะแปลว่า10แปลว่าชาติ10ชาติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสวยพระชาติเป็น เสวยพระชาติในระดับที่ปฏิบัติในขั้นปรมัตถบารมี สำหรับชาติ10ชาตินี่มีความสำคัญมาก แต่ว่าเรื่องราวของชาดกบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายต้องการปรมัตถบารมีแล้วก็จะต้องคอยฟังกันตอนท่านท้ายๆถ้าฟังกันตอนระยะต้นนี้บางทีจะเห็นว่าเป็นท้องนิทานเกินไป แต่ได้ว่าเห็นว่าเรื่องนี้ ไม่ไร้สาระ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นถ้อยคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาเทศน์กับบรรดาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย และบรรดาประชาชนในครั้งนั้น สำหรับวันนี้ที่ได้ตอนต้นนี้ก็จะขึ้นเรื่องต้นเลย คือเรื่องของพระเตมีย์ใบ้ แต่ความจริงพระเตมีที่ท่านไม่ได้ใบ้ท่านแกล้งใบ้ แล้วทำไมถึงแกล้งใบ้ก็มาฟังเรื่องราวกันก่อน ถ้าขืนวินิจฉัยแล้วก็ไม่จบละอีก10 ปีก็ไม่จบ ในพระบาลีมีว่าในการครั้งก่อนนานมาแล้ว นี่เป็นถ้อยคำขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัส พระองค์ทรงตรัสว่าพระเจ้ากาสิกราชครองนครสมบัติคือครองสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี สำหรับชื่อเมืองนี้บรรดาท่านทั้งหลายก็ซ้ำกันไปซ้ำกันมาจะเป็นชาติไหนอดีตหรือว่าอนาคตก็ตาม ชื่อก็พาดพิงกันไปคล้ายกันบ้างเหมือนกันบ้างเพี้ยนไปบ้างเป็นของธรรมดา ท่านกล่าวว่าเมื่อพระเจ้ากาสิกราชครองพระราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี แต่ทว่าพระองค์หาพระราชโอรสและพระราชธิดาไม่ คือไม่มีลูกหญิงลูกชาย ในเมื่อไม่มีลูกหญิงลูกชายความรู้สึกอย่างหนึ่งมันก็เกิดขึ้น ว่ากลัวว่าจะไม่มีผู้สืบตระกูลนี่แหละท่านทั้งหลาย บรรดาท่านทั้งหลายเคยฟังมาแล้วว่าคนสมัยนี้บางพวก เขาถือว่าบิดามารดาไม่มีเจตนาให้ลูกเกิด เพราะอาศัยความมั่วสุมในความสนุกในกามารมณ์ของบิดามารดาเป็นสำคัญ ไม่ได้ตั้งใจให้ลูกเกิดนั้นเรื่องชาดกตอนนี้ค้านกัน แต่ความจริงแท้ๆไม่ต้องอาศัยชาดกอาตมาเป็นพระ เคยได้ฟังอยู่เสมอว่าคนที่ไม่มีบุตรไม่มีธิดา พยายามมักจะมาหาพระบอกทำยังไงจะได้ลูกสักคนจะได้ลูกผู้หญิงสักคนจะได้ลูกผู้ชายสักคนอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งแสดงว่าคนส่วนมากอยากมีลูก ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกไม่เอาเรื่องพระเข้าไปพูด นี่เมื่อพระราชานี้เกรงไปว่าจะไม่มีผู้สืบตระกูล จึงให้นางจันทเทวี และพระสนมกำนันทำพิธีขอพระราชโอรส นางจันทเทวีนี่เป็นมเหสีหรือเป็นพระบรมราชินีนาถนั่นเอง ในบรรดาสนม กำนัน ก็หมายความว่าพัญญาน้อยๆ ทำพิธีขอพระราชโอรส อัครมเหสีทรงทำตามจึงได้ทรงครรภ์ เมื่อครบกำหนดแล้วก็ประสูติออกมาเป็นพระราชกุมารคือมีลูกชาย ลูกชายคนนี้ก็ รูปร่างหน้าตาดีนี่นะ พระเจ้ากาสิกราชทรงดีพระทัยเป็นมาก จัดพิธีสมโภชดูสิไหมล่ะ มีความต้องการมีบุตรของบิดามารดานะมีอยู่ เมื่อปรากฏว่าเริ่มตั้งครรภ์แล้วแล้วก็ประสูติออกมาจึงจัดให้มีการสมโภชมีมโหรสพ ว่ากันมากมาย แล้วก็ทรงพระราชทานนางนมให้แก่พระราชโอรส และขนานพระนามว่าเตมีราชกุมาร ให้ชื่อว่าเตมี เตมีนี่แปลว่าอะไรไม่ต้องแปลเพราะเป็นชื่อคน เพราะว่าวันประสูตินั้นฝนตกกันไปทั่วทั้งเมือง และเป็นเหตุให้น้ำพระทัยของพระองค์และบรรดาประชาชนทั้งหมดได้รับความชุ่มชื่น จึงให้นามว่าเตมี ฉะนั้นเตมีในที่นี้ก็แปลว่าความเย็นใจนั่นเอง แต่เขาจะแปลว่าอะไรขอนักปราชญ์ทั้งหลายโปรดให้อภัยด้วยนะ อันนี้ก็พูดกันตามเรื่องคือถือเนื้อความเป็นสำคัญ ทีนี้ท่านกล่าวว่าเรื่องความกลัวว่าไม่มีคนจะสืบตระกูลก็หมดไป พระเจ้ากาสิกราชโปรดปรานพระราชทานกุมารพระราชกุมารนี้มากคือรักลูกชายมากนั่นเอง บางครั้งถึงก็อุ้มออกไปทรงว่าราชการด้วยนี่เป็นเรื่องธรรมดา ได้เห็นในอย่างท่านทั้งหลายที่เขากล่าวกันว่าบิดามารดาเนี่ยไม่รักลูกไม่ตั้งใจให้ลูกเกิดนั่นก็ไม่จริง หรือเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วท่านก็ยังไม่ทอดทิ้งถ้ายังไม่ต้องการให้เกิดไม่มีความประสงค์แล้วก็ท่านขาดเมตตาทิ้งเสียเมื่อไรก็ตายเมื่อนั้น ฉะนั้นการกล่าวถึงของบุคคลรุ่นหลังว่าลูกเกิดมาเพราะอาศัยความสนุกของพ่อแม่เป็นเกณฑ์ก็ไม่เป็นความจริง ไม่ว่าลูกชายหรือว่าลูกหญิง เมื่อออกมาแล้วจากท้องพ่อท้องแม่ถ้าพ่อแม่ไม่มีเมตตาทิ้งเมื่อไรตายเมื่อนั้น จะเห็นได้ว่าบิดามารดาทั้งหมดน่ะรักลูกยิ่งกว่าตน จะลำบากยากแค้นเพียงใดก็ตามทีขอให้ลูกได้ดีมีความรู้มีความเป็นอยู่สบายพอใจกันทั้งท่านแล้ว นี่บิดาและมารดามีน้ำใจใสเหมือนแก้วด้วยความรักลูกยิ่งกว่าตนเช่นนี้ นี่การกล่าวของคนทั้งหลายที่กล่าวว่าบิดามารดาไม่มีเจตนาให้ลูกเกิดก็ไม่เป็นความจริง นอกจากลูกประเภทนั้นจะเป็นลูกทรพีอกตัญญูไม่รู้คุณไม่มีความดีต่อบิดามารดาเท่านั้น เป็นกล่าวว่าวันหนึ่งในขณะที่พระราชบิดาอุ้มออกไปว่าราชการอยู่ อมาตย์ได้นำโจรเข้ามาให้ทรงวินิจฉัยสี่คนด้วยกัน ราชาทรงสั่งให้ลงอาญากับโจรทั้งหลายเหล่านั้น คนหนึ่งให้เฆี่ยนด้วยหวายที่มีหนาม อีกคนหนึ่งให้เอาหอกแทงทรมานให้เจ็บปวดแสนสาหัส คนหนึ่งให้เอาเหลาเสียบไว้ทั้งเป็น คนหนึ่งให้คุมขังไว้ พระราชกุมารเห็นเช่นนั้นก็มาคิดในใจแต่ความจริงพระราชกุมารองค์นี้ เมื่อเกิดขึ้นมาก็ระลึกชาติได้ เมื่อเห็นเข้าเช่นนั้นก็มีความรู้สึกเดิมรู้สึกตัวว่าเคยเป็นพระราชาเช่นนี้มาเช่นเดียวกัน ก็ได้เคยสั่งลงโทษแก่คนสั่งประหารชีวิตคนมาแล้ว เมื่อตายจากคนมาในเวลานั้นก็ต้องไปเกิดในนรกสิ้นเวลาการนานต้องถูกทรมานมาก จึงได้คิดว่าพระราชบิดาของเราทำดังนี้น่ากลัวเหลือเกิน ตายไปแล้วก็จะต้องไปตกนรกเช่นกับที่เราตกมาแล้วแน่นอน เราเองถ้าใหญ่ขึ้นมาก็จะต้องมาครอบครองแผ่นดินอย่างนี้ จะต้องมีคำสั่งลงโทษคนอย่างพระราชบิดา นี่แปลมันชักเริ่มกลัวขึ้นมาแล้วนะ เพราะหน้าที่ของพระราชาในสมัยนั้น จะต้องทำอย่างนั้น เราก็จะต้องไปเกิดในนรกอย่างแน่นอน นึกเห็นนรกเห็นภาพเดิมของพระองค์ ที่ต้องทนทุกข์ทรมานก็หวั่นไหวใจ จึงมาคิดว่าจะทำอย่างไรดีเนาะ จึงจะต้องพ้นจากการเป็นพระเจ้าแผ่นดิน หมายความว่าจึงจะพ้นจากการไปจากการที่จะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินต่อไปข้างหน้า ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าเวลานั้นมีเทพธิดาผู้เคยเป็นมารดาของพระราชกุมารในครั้งก่อน สิงอยู่ที่เศวตฉัตร คำว่าสิงนี่ไม่ได้อยู่ที่เศวตฉัตรเป็นผู้รักษาเศวตฉัตรนั่นเอง นี่ในบรรดาท่านทั้งหลายจำให้ดีนะที่เขาว่าคนทุกคนมีเทวดารักษาตัวนะ ให้การเกิดเปิดไปเกิดมาของพวกเรานี่มันนับชาติไม่ถ้วน ญาติก็ดีบิดามารดาก็ดีในอดีต ที่ท่านยังเป็นเทวดาอยู่เป็นพรหมอยู่ท่านรู้ว่าเราเป็นใครที่ติดตามรักษาอยู่เสมอ เป็นนั้นว่ามนางเทพธิดาผู้เคยเป็นมารดาพระราชกุมารในครั้งก่อน เป็นสู้สิงอยู่ที่เศวตฉัตรได้แนะนำพระราชกุมารให้ปฏิบัติสามประการด้วยกัน ท่านมากล่าวบอกว่าลูกรัก ถ้าเจ้าไม่มีความปรารถนาเป็นพระมหากษัตริย์ ที่ต้องสั่งฆ่าคนต้องสั่งลงโทษคนอย่างนี้แล้วก็จงปฏิบัติตามนี้ เพื่อหนึ่งจงแกล้งทำตนเป็นคนง่อยเสีย สองจงแกล้งทำเป็นคนหูหนวก สามจงแกล้งทำตนเป็นคนใบ้ เมื่อเจ้าทำสิ่งทั้งสามประการนี้ได้เจ้าจะพ้นจากการเป็นพระราชา เมื่อพระราชกุมารเห็นนางเทพธิดาซึ่งเคยเป็นมารดาในกาลก่อนก็จำได้ เพราะว่าท่านระลึกชาติได้นี่ท่านก็จำได้ เมื่อมันแนะนำแบบนั้นท่านก็ปฏิบัติตาม นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาพระเตมีก็เริ่มทำตนเป็นคนไม่พูดไม่จาอะไรทั้งหมด เริ่มทำเป็นใบ้ ใครเขาพูดมาก็ทำเป็นไม่ได้ยิน จะขยับขยื่นก็ไม่เอาเขาอุ้มไปวางไว้ที่ไหนก็นั่งอยู่อย่างนั้น ไม่ขยับกระเดื่องเยื่อนกายทั้งหมดทำเป็นคนง่อย พระราชวินดาก็สงสัย ว่าเอลูกชายของเรานี่ แต่ก่อนเธอก็เป็นเด็กดีๆรื่นเริงกระโดดโลดเต้นเหมือนกับเด็กธรรมดา พูดจาก็เสียงใสแจ๋ว ฟังแล้วก็เพลิดเพลินเสียงไพเราะอยู่ตลอดเวลา ทำไมกลับมาเงียบขรึมไม่พูดไม่จาใครจะพูดอะไรก็มาทำก็ไม่ได้ยิน จะพูดว่ายังไงก็เฉย เหมือนกับคนที่ไม่ได้ยินอะไร คงจะเกิดโรคภัยชนิดใดชนิดหนึ่งเคยเป็นแน่ จึงให้หมอมาตรวจ หมอ ก็ตรวจแต่ก็ตรวจไม่พบว่าเป็นโรคอะไร เห็นอาการทั้งร่างกายทุกอย่างก็เป็นปกติ จึงพระราชาจึงได้ทรงทดลอง ว่าลูกเราจะแกล้งทำหรือจะเป็นจริงทดลองในเหตุหลายประการ เป็นต้นว่าให้อยู่ในที่สกปรก ตามปกติเป็นคนชอบสะอาด ถ้าเธอทนความสกปรกไม่ไหวก็จะได้แสดงการไหวออกมาทางกายหรือว่าพูด พระเตมีก็ทนได้ ทำไมจึงทนได้ก็เห็นภาพเมื่อตนเคยเป็นพระราชาไม่อยู่ในนรก เพราะการลึกชาติได้ก็คิดว่าเหม็นแค่นี้ไม่เป็นไรไฟไหม้สรรพาวุธสับฟันมีความสำคัญกว่า ยอมทนไม่ยอมเป็นพระราชาหรือไม่ยอมพูด แม้จะหิวก็ไม่แสดงการร้องไห้ จะกลัวก็ไม่แสดงการกลัวคงเฉยๆทำเอาพระราชวินดาสิ้นปัญญา บรรดาผู้อมาตย์จึงได้รับภาษาว่าจะขอทดลองดูก่อนก็ทรงอนุญาต ครั้งแรกเขาให้พระเตมีนั่งอยู่ในเรือนแล้วก็แกล้งจุดไฟ เพื่อจะให้พระเตมีกลัวไฟไหม้ แต่ท่านก็หาได้ทำให้พระเตมีหวาดกลัวไหม้ คงอยู่เป็นปกติ รายการต่อไปทดลองอย่างนี้คือ หมายความว่าทดลองอยู่แบบนี้ทั้งปีเช่นเวลาทั้งปีก็ไม่พบความผิดอะไรพระเตมีก็ทำเป็นคนใบ้คนหนวกคนง่อยตามปกติ <coughs> ต่อไปก็ทดลองด้วยเอาช้างตกน้ำมัน โดยนำเด็กๆทั้งหลายกับพระราชกุมารไปประทับอยู่ที่พระลานหลวง ให้มีเด็กห้อมล้อมอยู่มากแล้วก็ปล่อยช้างที่ตกน้ำมันที่ฝึกแล้วดีเชือกหนึ่ง วิ่งตรงเข้าไปเหมือนกับจะเหยียบพระราชกุมาร เด็กที่ห้อมล้อมอยู่นั้นหวาดกลัวร้องไห้พากันวิ่งหนีกระจายกระจาย แต่ถ้าว่าพระเตมีก็คงทำเฉย ไม่รู้ไม่ชี้มันเช่นเดิม ไม่ขยับเขยื้อนเพื่อจะหนีไม่ร้องไม่อดไม่ครวญทั้งหมด เขาทดลองอย่างนี้สิ้นเวลาทั้งปีก็ไม่สำเร็จประโยชน์เหมือนกัน พระกุมารก็ทรงเงียบไม่กระดุกกระดิก คงเป็นอย่างนั้นอยู่ปกติ แม้ช้างจะจับวรกายขึ้นมาเพื่อจะฟาดก็ไม่กลัว เพราะมุ่งหวังอยู่อย่างเดียวว่าถ้าเราตายใช้เวลานี้เราจะได้ไม่ต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เราจะได้ไม่ต้องตกนรกอย่างสมัยก่อน เพราะนี่เราผ่านนรกมาแล้วภาพนรกมันปรากฏอยู่กับตา ต่อไปก็ทดลองด้วยงู ให้พระเตมีนั่งอยู่ แล้วก็ปล่อยงูมารัด ตามธรรมดาเด็กย่อมกลัวงู แต่ถ้าว่า เด็กอย่างพระเตมี ไม่ยอมกลัวงู เป็นนั้นว่าคงนั่งเฉยเหมือนกับรูปปั้น เล่นเอาอมาตย์เจ้าปัญญาทั้งหลายอกสั่นขวัญหายปวดหัวไปตามๆกัน <coughs> ทดลองอย่างนี้ที่ละตั้งที่ทดลองแบบนี้สิ้นระยะเวลาตั้ง1 ปี ความจริงลองตั้ง1 ปีแล้วก็ไม่เกิดผลแล้วพอคุณเอ๋ย แต่เขาก็คงจะลองหลายๆวิธีในระบบของการให้งู จะให้งูกัด <coughs> แต่ว่าท่านก็ทำเฉยเพราะอะไร พอมองไปดูในภาพเก่าไฟมันลุกคืบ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 ฟัดหอกก็แทง สรรพาวุธก็สับค้อนก็ทุบไฟก็ไหม้มันร้อนทั้งเจ็บทั้งปวด ท่านคิดว่าถ้าจะตายเพราะทรงความดีแบบนี้เราไปสวรรค์ดีกว่า ต่อไปก็ทดลองด้วยการให้นั่งอยู่แล้วให้คนถือดาบวิ่งมาทำท่าจะฟัน แต่พระกุมารก็ทำไม่รู้ไม่ชี้ หูก็ทำเหมือนไม่ได้ยิน ปากก็ไม่ส่งเสียงกายก็ไม่กระดิกกระเดี้ย ทดลองอย่างนี้ปีหนึ่งอ้าวไม่ได้ผล ต่อไปก็ทดลองใหม่ ลองโดยเสียงโดยให้พระเตมีนั่งอยู่องค์เดียว จู่ๆก็มีคนมาเป่าสังเป่าแกลตีกลองให้มันเสียงมันดังๆขึ้นมาพร้อมๆกัน จะได้ตกใจและกระโดดหนี เพราะว่าอยู่ๆเสียงก็โครมครามครึงครันขึ้นมาแต่พระเตมีก็แกล้งทำไปไม่ได้ยิน ก็มาเล่นกับคนแกล้งนี่จะมีประโยชน์อะไร การทดลองข้อมาดระยะเวลา7 ปี นี่ว่ากันมา7 ปีนะ ไม่มีประโยชน์ ไม่สามารถจะทำให้พระเตมีพูดขึ้นมาได้ ตั้งแต่อายุ9 ปีจนกระทั่งถึงอายุ16 ปี พระเตมีก็คงทำเป็นคนหูหนวกคงทำเป็นคนใบ้คงทำเป็นคนง่อยตามเดิม เมื่อเวลาการผ่านวัยอายุของพระเตมีใหญ่กล้าขึ้นมาแล้ว ก็คิดทดลองอีกอย่างหนึ่ง คือเห็นว่าเด็กวัยรุ่นมักจะชอบในด้านกามารมณ์จัด นะเอาเข้าอะไรไหมล่ะ นี่เรื่องของผู้ใหญ่เนี่ยเป็นอย่างนี้ผู้ใหญ่แกชอบมาก่อนแกเลยนึกว่าเด็กชอบบ้าง จึงจัดนางสาวให้จัดหานางสาวน้อยสวยๆมาบรบโลมด้วยประการต่างๆกอดรัดบ้างลูบโน่นลูบนี่บ้างจนกระทั่ง เปิดโน่นให้ดูบ้างเปิดนี่ให้ดูบ้างเอ๊ะเปิดโน่นเปิดนี่มันเปิดอะไรนะ เอานึกเอาเองก็แล้วว่าเขาเปิดอะไร ทำอย่างไรพระเตมีก็ทำเฉยไม่รู้ไม่ชี้อีก จะไปตกลงได้ยังไงแล้วก็กลัวไฟไหม้ การแต่งงานมันเป็นของไม่หนักแต่การเป็นพระราชาเป็นของหนัก หนักอะไรถ้าไม่กลัวหนักเท่ากับหนักสั่งฆ่าคนสั่งลงโทษคน นี่ท่านจำได้ว่าท่านถูกลงโทษมาแล้ว ท่านก็เลยแกล้งทำใบ้ยอมตายดีกว่า เขากล่าวต่อไปว่าใครจะพูดว่าอย่างไรจะทำอย่างไรพระเตมีก็ไม่ได้ยินทั้งนั้น ไม่ยอมเคลื่อนไหวไม่ร้องไห้เหมือนเด็กๆไม่อ้าปากส่งเสียงอะไรออกมา ผลที่สุดพระราชบิดาและอมาตย์ลงความเห็นว่า พระเตมีคงจะเป็นคนกาลิกนีเอาเขาแล้วสิ เป็นคนกาลิกนีเป็นเสนียดบ้านเสนียดเมืองทำบ้านเมืองให้เสีย ขืนให้อยู่ต่อไปคงจะเกิดอันตรายแก่พระองค์อันแน่ หมดท่าแล้ว ที่ว่าขืนอยู่ต่อไปก็จะเป็นอันตรายแก่พระมหากษัตริย์ด้วย จะมีอันตรายแก่สมบัติและจะมีอันตรายแก่พระอัครมเหสี ควรจะออกไปทิ้งเสียในป่าช้าผีดิบนอกเมืองนี่แน่ว่าเขาแล้วไหมล่ะ คนดีว่าไม่ดีซะแล้วเอาตามใจเขา ตามพระบาลีท่านว่ามาอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนั้น พระราชาก็เห็นกับคำแนะนำของเขาด้วยจึงดำริจะเอาไปทิ้งเสีย สำหรับพระเทวีคือพระราชมารดา ผู้เป็นอัครมเหสีเข้ามาเฝ้ากราบทูลว่าขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ พระองค์เคยพระราชทานพรหมไว้แก่ข้าพระองค์ บัดนี้หม่อมฉันจะขอทูลขอพรนั้น ความจริงคำว่าพรนี่ พระราชาโดยมากมักจะมีลูกแล้วมักจะให้พรกับมเหสี ถ้าดีใจถ้ารักลูกนะ ว่าเธอมีลูกคนนี้เธอต้องการอะไรเธอบอกฉันฉันจะให้ทุกอย่าง สำหรับผู้รับพรก็มักจะสงวนไว้ก่อน ว่าพรที่พระองค์ให้แล้วหม่อมฉันขอรับไว้แต่ว่าจะขอในวันหลัง เขามักจะทำกันอย่างนี้ นี่สำหรับพระราชเทวีก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน ว่าโอกาสจะเพิ่งมีหม่อมฉันจะทูลให้ทรงทราบ ว่าพรที่หม่อมฉันต้องการนั่นคืออะไร เมื่อพระราชาทรงให้โอกาสพระเทวี จึงได้กราบทูลว่า ถ้าหากว่าไม่เกินไม่เป็นเหตุหรือวิสัยแล้ว ก็หม่อมฉันขอพระราชทานพระราชสมบัติให้เตมีปกครองพระเจ้าค่ะ ตอนนี้เล่นพระราชาสะดุ้ง ยังนึกว่าเอนี่เมียแล้วนี่เป็นยังไงเนาะ เขาคงจะไม่เข้าใจมั้งว่าไอ้ลูกของเรานี่มันพูดก็พูดไม่ได้ หูก็ไม่ได้ยิน ร่างกายก็ไหวติงอะไรก็ไม่ได้ ถ้าจะแอบมาขอลูกให้ลูกชายปกครองราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดินนี่เขาจะเป็นกันยังไง เป็นนั้นว่าพรให้ไว้แล้วนี่มันก็จำจะต้องให้แต่ก็ยังไม่ให้ก่อน จึงทรงตรัสว่านี่เธอ เจ้าเตมีเนี่ยมันเป็นคนใบ้นะ แล้วหูก็หนวกร่างกายก็เคลื่อนไหวไม่ได้จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินนี่ยังไง ก็เพราะว่าเตมีพระนางจึงตากราบทูลว่าก็เพราะว่าเตมีเป็นอย่างนั้นที่พระเจ้าค่ะ หม่อมฉันจึงจะขอพระราชทานพระราชสมบัติเอาละสิ ถ้าลูกเขาไม่ง่อยเขาก็ไม่ขอ ยังไงไงก็ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน นี่เวลานี้ลูกเขาง่อยเสียแล้วนี่เขาก็ต้องการจะให้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระราชาก็ทรงตอบว่าพระราชเทวี นี่น้องเลือกเอาอย่างอื่นเถอะสิ่งนี้มันเกินวิสัย พระราชเทวีก็ตอบว่าหม่อมฉันเลือกแล้วต้องการให้พระเตมีลูกชายเป็นพระเจ้าแผ่นดิน แม้เป็นไม่ได้มากเพียง7 ปีก็พอ นะ เอารอตั้ง7 ปีนี่มันน้อยไปอะไร พระราชาก็บอกไม่ได้ เป็นไม่ได้แต่มันเดือดร้อนกับคนอื่นเขา ขอลดกันไปลดกันมาเอา1 ปีก็แล้วกัน หม่อมฉันขอให้เตมีเป็นพระเจ้าแผ่นดินสักหน่อยก็พอ พระราชาก็ไม่ให้โอกาส ในที่สุด ต่อรองกันไปต่อรองกันมาก็ตกลงกันว่าจะให้เป็นพระราชาสิ้น7 วัน ซึ่งพระนางอ้างเหตุเพื่อจะขอให้ลูกได้ครองราชสมบัติสักหน่อย และจะไปทำอะไรก็ไปไปเถิดนี่แหละท่านทั้งหลาย ฟังกันมาสิ้นระยะนานดูไม่เหมือนการเล่านิทานนี่นะ คราวนี้ก็ดูมันว่าจะไม่ได้อะไรเลยสาระแห่งธรรมะในการปฏิบัติ แต่ก็มีข้อคิดอยู่หน่อยหนึ่ง ที่ว่าพระเตมีเห็นพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นพระราชบิดา สั่งฆ่าสั่งประหารสั่งลงโทษคน ให้การกระทำของพระราชบิดาแบบนั้นทำไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับที่วางไว้ แต่ถ้าว่าพระองค์เป็นคนระลึกชาติได้ ไอ้การระลึกชาติได้นี่ถ้าเรียฟังกันไป คิดกันไปอย่างชาวบ้านธรรมดาก็จะเห็นว่าเป็นของเกินวิสัย แต่เนื้อแท้จริงๆแล้วท่านทั้งหลาย ไอ้เรื่องบุญบารมีและความดีที่เราสั่งสมไว้แต่การก่อน หรือว่าในชาตินี้ก็เหมือนกันสมมติว่าถ้าชาตินี้ ท่านเคยได้ทิพยคุยานหรือว่าระลึกชาติได้ ถ้าตายไปจากชาตินี้และความดีนั้นมันก็ติดใจไป ที่เราตายน่ะตายแต่ตัวแต่ใจไม่ได้ตายด้วยอย่างตัวอย่างในปัจจุบันเวลานี้มีมาก แต่ก็จะขอยกตัวอย่างเด็กสัก3 คน อย่างหลานชายท่านพลโททวนทองสุวรรณทัต เจ้ากรมยุทธการทหาร และการผู้เป็นผู้อำนวยการศูนย์อะไรต่ออะไรคนนี้เป็นเยอะ หลายตำแหน่งเป็นเด็กอายุ10 ปีคนหนึ่งนี่คนหนึ่งอายุ7 ปี เธอฝึกสมาธิช่วงระยะเวลา 2-3 วัน เธอก็มีทิพยคุยานแจ่มใส นี่เขามีการพิสูจน์มีการทดลองกันแล้ว เอาไว้กันคนละมุม แล้วของหรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งวางไว้จุดใดจุดหนึ่งซึ่งทั้งสองคนไม่เห็น และไปถามเธอจะตอบเหมือนกัน นายทหารนายตำรวจเคยหาชวนเล่นซ่อนหา นักเข้าเธอก็บอกว่าอา เล่นอย่างนี้ไม่สนุก ซ่อนให้ผมไม่เห็นมันถึงจะสนุก นี่คู่หนึ่ง เลขคนหนึ่งก็เป็นเด็กผู้หญิงอายุเพียงแค่7 ปีเหมือนกัน ก่อนจะนอนพ่อก็บอกว่าลูกภาวนาว่าพุทโธทั้ง3 คำนะ เอาแบบในหนังสือหลวงพ่อปาน เธอก็ว่าอย่างนั้นพ่อแนะนำว่าไม่กี่วัน วันหนึ่งเธอพ่อคิดว่าเธอนอนหลับแล้ว พ่อนั่งกรรมฐานทำสมาธิ เธอถามว่าลุกมาถามว่าพ่อทำอะไรพ่อก็บอกว่าทำสมาธิ ถามว่าทำยังไงพ่อก็บอกว่านั่งภาวนาว่าพุทโธก็แล้วกัน เธอนั่งไปสัก5 นาทีแล้วเธอก็นอน เมื่อท่านพ่อเลิกเธอก็ลุกขึ้นมาบอกว่าเมื่อกี้นี้ภาวนาว่าพุทโธ มีพระท่านพาไปเที่ยวในที่ต่างๆเป็นอันว่าพ่อสงสัยมาถามอาตมาอาตมาก็กล้ายืนยัน เพราะเท่าที่เธอพูดมานั้นไม่ผิดในพระไตรปิฎกเลยนี่แหละท่านทั้งหลาย เด็ก3 คนนี่ที่ทำได้เร็วๆไวๆแบบนั้นก็เพราะอาศัยที่ได้มาในกาลก่อน คือในชาติก่อนเขาทำมาแล้วผู้ที่เคยได้ทิพยคุยาน เพียงตั้งใจทำสมาธิมองแสงสว่างหน่อยเดียวก็สามารถได้ทิพยคุยาน เหมือนกับเราเรียนหนังสือนานๆตั้งหลายหลายปีอ่านหนังสือคล่องรู้ดี เขาชวนเข้าป่าไป9 ปี 10 ปีกลับออกมาการรู้หนังสือของเราก็ยังทรงอยู่ เพราะมันไม่ได้หายไปไหนอาจจะพูดไปเวลาจะเลยไปแล้วท่านทั้งหลายขอลาก่อน วันหลังพบกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี